ว่านะคะทุกคนว่าคนข้ามคนคนคนที่รวยคนที่รวยมาแล้วนะคะที่ว่ากลับมาจนนะคะก็ให้กำลังใจเขานะคะทุกคนแต่อย่าข้ามนะคะคือสักวันหนึ่งนะคะที่เราต้องเจอแบบเขานะคะทุกคนเราต้องเจอแบบเขานะนะคะทุกคนการ สมมติว่าหนึ่งนะคะหนึ่งกับการให้ทานนะคะทุกคนการมีเงินล้นการที่เฮามีเงินหลายๆนะคะทุกคนเฮาไปทานหลาย มันไม่ใช่ว่าจะได้บุญนะคะทุกคนมันไม่ใช่ว่าจะได้บุญนะหนึ่งถ้าเรามีเงินเยอะๆนะคะหนึ่งทุกคน นะคะแล้วก็มีเงินเยอะๆถ้าสมมติว่าไปเฮ็ดทานเราอยากได้บุญหลายเราไปใส่หลายนะคะแต่จนที่ใจนะคะจนที่ใจตัวเองไม่ว่าจะมีกี่บาทนะคะ มีหนึ่งบาทหรือสองบาทนะคะก็ทำทานได้ทำบุญได้นะคะเช่นกันนะคะทุกคนนะคะ เปลี่ยน เปลี่ยนสัญญาณเน็ตนะคะทุกคน สัญญาณเน็ตนะคะทุกคน โอเคไหมคะ นะคะ นะคะสักนิดนึงมา เขากินเข้ากับปงหน่อยนะคะทุกคนเราก็ฝนสักนิดนึงนะคะช่วงเช้าๆนะคะก็เป็นช่วงล้นๆนะจากนึงมาพี่ พี่วิกกี้ ช่วงเช้าๆก็เป็น เรื่องของบังออนนิดนึงนะคะเหลืออีกสี่สิบนาทีนะคะบังออนจะลงหาดนะคะทุกคนขอบคุณพี่สาวที่นั่ง นั่งอยู่ด้วยนะคะพี่สาววิกกี้นะคะมาจากสองบ้านเอาเป็นเคนะคะได้ไหมเคนะคะได้ไหม ได้ไหมทุกคนได้ไหมได้ไหม ตีสี่สามสิบนะคะเหลืออยู่ประมาณยี่สิบ สี่สิบนาทีนะคะสี่สิบนาทีตีสี่สามสิบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจมากๆนะคะที่เข้ามานะคะ ในห้องบังออนศิษย์ปู่นาคราชขอบคุณพี่สาวนะคะทุกคน นะคะแล้วก็เป็นการที่แบบคุยไปเรื่อยๆนะคะถ้าเรากินกาแฟนะคะมันก็จะประมาณอารมณ์ล้นๆหน่อยนึงนะคะ สวัสดีค่ะคุณออนสวัสดีค่ะคุณอาริชาขาเราะนะคะสวัสดีนะคะแค่สั่นคืนทดสอบสัญญาณค่ะพี่ ทดสอบสัญญาณค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้ขึ้น เพราะว่าฝนตกหนักนะคะ ฝนตกหนักก็เลยขึ้นแต่เช้าก่อนนะคะ เพื่อว่าจะได้ขึ้นไลฟ์อยู่ประมาณว่าจะเอา เพราะว่าเป็นวันจันทร์น่าจะเอาขึ้น น่าจะขึ้นอยู่สองรอบหรือสามรอบนะคะ เลิฟเก้านะคะ ขอบคุณนะคะ นาริชาขาเลาะนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ นะคะ ทั้งสองบ้านที่จอดรถให้นะคะ ขอบคุณพี่สาววิกกี้คนน่ารักนะคะ ขอบคุณมากๆ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอตัวนอนต่อจ้า ขอบคุณนะคะ นาริชาขาเลาะนะคะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะทุกคน แต่ที่นี่บางอ่อนจะนะคะ ไม่ได้ไลฟ์แบบคนอื่นนะคะ ไม่ได้ไลฟ์เงียบนะคะ ไม่ได้ทดสอบไลฟ์เงียบแล้วทุกคน มันไม่ไปเนี่ย เวลามันไม่ไปนะคะทุกคน เวลามันไม่ไปไม่เดินนะคะ ทดสอบไลฟ์เงียบแล้ว เขาเงียบว่าเป็นไหมทุกคน เราเงียบไม่เป็นไหม เราต้องแบบ เออ บางอ่อนเป็นคนที่แบบ ถ้าเราได้กินกาแฟหน่อยหนึ่ง มันก็จะเป็นปวงล้นๆประมาณนี้นะคะ มันก็จะเป็นคล้ายๆว่า จะขึ้นมาปวงๆล้นๆหน่อยนึงนะคะ แล้วก็จะขึ้นมาแบบ อารมณ์ จะไม่ปกตินะคะ ทุกคนจะอารมณ์แบบปวงแน่หล่นแน่นะคะ แต่คนแต่ละมือละเว้นนะคะ พูดอยู่หน้ากล้องคนเดียวก็พูดเป็นขำอยู่หน้ากล้องคนเดียวก็ขำเป็นนะคะ แต่ละคอมเมนต์ที่เขาเห็นขำเห็นคอมเมนต์นะคะ ทุกคนมันมันก็ถือว่าขำเลยนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะยังไม่ตื่นประมาณตีสี่ตีห้ามูอาจจะตื่นแล้วล่ะค่ะทุกคนแต่ละคนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ขึ้นไว้เพราะว่าขึ้นเพื่อว่าเขาเจ้าที่แบบเขาเจ้าเล่นเน็ตหรือยังสินะ เพราะว่าอาจประมาณคนขึ้นจะจะประมาณช่วงตีห้าก็จะเล่น เพราะว่าช่วงตอนนี้ถ้าเน็ตมันดีเราก็น่าจะขึ้นนะคะ ขึ้นเอาสักสองชั่วโมงนะคะ สองชั่วโมงนู่นแหละนะคะทุกคน